วันนี้เราบาร์บีคิว หมูป่าค่ะกำลังอบนะเห็นไหมคะ เตาอบค่ะ แล้วก็ลุงเปียอยากกิน หมูเปรี้ยวค่ะ
หมูแหนมใช่ไหม
หมูแหนมค่ะเดี๋ยวจะเปิดให้ชมนะคะ ชมกันค่ะ เมื่อลุงเปียอยากกินนี่ <laughs> โอ๊ยตาย ไม่รู้จะเป็นหรือเปล่า ไอ้ที่ห่ออยู่ในฟอยล์นั่นก็คือซี่โครงหมู ซี่โครงหมูป่าอบค่ะ เห็นไหมเรากำลังอบกันค่ะ มาชมไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวทานพร้อมๆกันด้วยค่ะ นี่เห็นไหมคะ ซี่โครงอยู่ข้างในนั้นค่ะ ลุงน็อตได้หมักไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วนี่เป็นหมูสามชั้นหมูเปรี้ยวค่ะ ลุงเปียอยากทานค่ะ
หมูแหนมสามชั้นนะครับ
อ๋อ หมูแหนมสามชั้นค่ะชมไปเรื่อยๆ
Pork belly หอมครับผม
เนาะ sour pork belly เนาะ นี่ค่ะ ชมกันนะคะ เมื่อลุงเปียอยากกินป้านุชก็เลยได้กินไปด้วยค่ะ นั่นเห็นไหม มีเพื่อนอยู่หนึ่งตัวได้กลิ่น ปิดไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยเปิดใหม่ เราใช้ถ่าน charcoal เลยนะคะ เราไม่ได้ใช้แก๊สค่ะ โอ้กลิ่นหอมเลยลุงเปีย ส่วนลุงเปียอยู่ข้างในกำลังตำแจ่วมะเขือเทศนะคะ วันนี้น่าจะเป็นอาหารอีสานค่ะ แจ่วมะเขือเทศ ข้าวเหนียว หมูเปรี้ยว หมูสามชั้น เปรี้ยวอบค่ะ แล้วก็กระดูกหมูป่าอบ มีลูกน้องมาเฝ้าด้วยนะคะ เขาได้กลิ่นค่ะ ได้กลิ่นหมู กิกกี้ไม่ยอมไปไหนเลย เฝ้าทั้งวัน ส่งกลิ่นหอมแล้วค่ะ คิดดูแล้วกันนะคะว่าหอมหรือไม่หอม กิกกี้ไม่ยอมไปไหนเลยค่ะ เฝ้ากันอยู่ตรงนี้ละค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีบัวเงินจ้า pia nuch กำลังอบหมูป่าค่ะ อบซี่โครงหมูป่า แล้วก็หัดเฮ็ดหมูเปรี้ยว หมูสามชั้นเปรี้ยวบ่ฮู้สิเป็นบ่ มาเบิงเบิงกำลังอบจ้า โอ้กำลังเห็นบ่ไอ้ที่ห่อหอยในฟอยล์ก็คือซี่โครงหมู ซี่โครงหมูป่า หอมมากเลย หอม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  โอ้ไม่รู้คนเฝ้าไปไหนแล้วมาเดี๋ยวกลับก่อน ว้ายไม่แล้ว ไฟแห้งโพด ลุงเปียแล้วอยากกิน หมูส้มเลยเฮ็ดเอา จักสิเป็นบ่เป็นเด้อมื้อนี้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณบัวเงินเด้ออาปิดไปก่อน เดี๋ยวสิของเพิ่นมาเบิ่งเอง เขาก็อาศัยถ่ายคลิปของเขา เมื่อกี้เปิดแล้ว ฮะ
ซื้อยาแดง
ฮะ
จะบอกให้ไปซื้อยาแดง
อ้าว พากิกกี้ไปด้วย กิกกี้ไปกับลุงน็อต ท้องฟ้ากำลังสวยเลยค่ะ ตกดินแล้วตอนนี้อากาศหนาวนะคะ น่าจะประมาณ2 องศาค่ะ หนาวค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณบัวเงินค่ะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ามาค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวขอกลับหมูก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ